สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูกล้วยเสือพราน นะครับ ว่าเป็นลักษณะยังไง ใบกล้วยเสือพรานนี่ก็จะเป็นลักษณะ รียาวนะครับ แล้วก็จะมีลายน้ำหมากสีแดงๆนี่กระจายทั่วใบนะครับ ส่วนก้านใบก็จะเป็น แดงๆนะครับ ตามลักษณะนี้ ส่วนใบแก่ของมันสีก็จะค่อยๆ drop ลงไปครับผม ลักษณะคอบีของมันเนี่ยมันก็จะเป็น สีมันก็จะไม่แดงมาก มันก็จะเป็นสีออกเหลืองๆส้มๆนะครับ ส่วนต้นลูกเนี่ย ลำต้นเขาก็จะแดงครับ มันยังต้นเด็กอยู่ ครับ ดูนะครับ ต้นนี้บอกเลยว่าสีเขาชัดเจนมาก หน่อทั้งหมดมันก็จะมีด้วยกันอยู่ทั้งหมด3หน่อ ปึ๊บ เนี่ยครับ หลังใบเขาก็จะแดง ใบใหม่ครับผมลักษณะนี้